สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันฝนตก วันนี้ ก็เป็นอีกวันที่ฝนตกครับพ่อใหญ่ ก็ดีครับตรงนี้ที่ปรับปรุงนะครับพื้นที่ที่พ่อใหญ่นอน ก่อนที่ฝนตกครับก่อนนี้ถ้า หายังไม่มีกองดินนะครับน้ำก็จะแฉะท่วมขังมากกว่านี้ อันนี้ก็กินนะครับต้นกล้วยไปก่อนนะพ่อใหญ่ ต้นสับปะรดก็หมดแล้วนะครับ ก็ รอครับรอสิ้นเดือนก่อนนะพ่อใหญ่เนาะ รอกินต้นสับปะรดรอสิ้นเดือนก่อนครับ วันนี้ก็กินต้นกล้วยรอไปก่อนครับวันนี้ก็ได้ อาอาหารให้พ่อใหญ่แล้วครับเป็นต้นกล้วยนะครับ นี่เดี๋ยวต่อไปก็จะ อาอาบน้ำนะครับอาบน้ำพ่อใหญ่นะครับเตรียมออกไปทำงานเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับทุกวันนะครับ นี่พ่อใหญ่ ดีนะครับที่มีกองดินนะครับพ่อใหญ่ก็จะได้นอนนะครับแม้แต่ว่า ถึงแม้ว่าฝนตกนะครับพื้นที่ทำกองดินกองทรายให้พ่อใหญ่นะครับพ่อพ่อใหญ่ก็สามารถที่จะนอนได้ไม่เปียกไม่แฉะเพราะว่าเป็นกอง ดินชันนะครับฝนก็จะไหลผ่านแต่ว่าจะมาแฉะตรงที่พ่อใหญ่ยืน ครับเดี๋ยวก็จะปรับปรุงใหม่นะครับขุด ดินมาถมๆ เพื่อ ไม่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อ เนื่องจากพ่อใหญ่ยืนตรงนี้ประจำนะครับก็เลยเป็นหลุมเป็นบ่อแฉะ น้ำก็เลยขังแฉะเมื่อฝนตก ไปครับเดี๋ยวก็จะอาบน้ำนะพาพ่อใหญ่ออกไป ยืนนะครับ รอรับนักท่องเที่ยวนะครับข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำนะครับอาบน้ำล้างแผลพ่อใหญ่เสร็จก็มา รอนะครับอยู่ตรงนี้นะครับรอ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะครับพ่อใหญ่ โอ้ กินต้นกล้วยรอก่อนนะพ่อใหญ่ เดี๋ยวใกล้สิ้นเดือนแล้วก็จะได้สับปะรดมากินครับต้นสับปะรดก็หมดพอดีครับ ฝนก็มาตกอีกครับวันนี้ ก็ได้กล้วยนะครับ ได้กล้วยป่านะครับนี่นะไปเอากล้วยป่ามา กินกล้วยป่าไปก่อนนะพ่อใหญ่ก็จะมีได้กล้วยน้ำว้ามาต้นหนึ่งนะครับต้นใหญ่เลย วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ไม่แดดไม่ค่อยออกแดดไม่ค่อยร้อนแต่ว่าอากาศอบอ้าวมาก วันเสาร์ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย นี่ โอ้ก่อนนี้มาหนึ่ง หนึ่งชุดนะมาหนึ่งครอบครัวนะครับสามคนนะครับเข้าไปข้างในนะครับ น่าจะออกมานะครับค่อยมา ดูช้างนะมาถ่ายรูปกับช้าง พ่อใหญ่ตัวดำเมื่อมเลย ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่ทองคูณด้วยนะครับอยากให้มีเพื่อนๆมาอยู่ด้วยเร็วๆพ่อใหญ่จะได้ไม่เหงา ตอนนี้ก็ยังรอนะครับยังเปิดรับสมัครนะครับ ช้างเข้ามาร่วมทำงานนะครับที่ปางช้างระยองอยู่นะครับ พ่อใหญ่ก็ยังรอนะครับรอยังมีความหวังนะว่าจะมีเพื่อนเข้ามาอยู่ร่วมช่วยทำงานนะครับที่ปางนี้ อร่อยหรือเปล่าพ่อใหญ่ต้นกล้วย กินต้นกล้วยรอก่อนนะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้ยินเสียงหมาร้องนะเมื่อกี้หันไปมอง